สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องไก่สูตรคำนวณหวยนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันนะครับ คลิปนี้ผมมีสูตรพระเอกมาให้ดูนะครับ สูตรวิ่งนะครับ สูตรวิ่ง สูตรพระเอกนะครับ เรามาดูการเดินนะครับ 1 งวด 2 งวด 3 งวด 4 งวด 5 งวด 6 งวด 7 งวด 1 2 3 4 5 6 ผิดงวดที่ 6 ผิดงวดที่ผ่านมานะครับ งวดใหม่นี้ครับได้ 8 กับ 9 นะครับ มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ สูตรวิ่งนะครับ ใครมีเลขในดวงใจก็จับประกบได้ครับ งวดนี้ผมว่ามาแน่นอน สถิติในการหลุดนะครับ หลุดงวดหนึ่ง อีกงวดหนึ่งต้องมาแน่นอน 8 กับ 9 นะครับ ในงวด 16 เมษายนนะครับ ที่จะถึงนะครับ น่าสนใจมากนะครับ เลขวิ่งสูตรพระเอกนะครับ ก็มีสูตรอีกสูตรหนึ่งครับ 3 ตัวมา 1 ตัวนะครับ บางทีก็มา 2 ตัวนะครับ มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ อันนี้นะครับ นี่ดูการ เดินดีนะครับ เดินดีเดินมาหลายงวดนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 งวดนะครับ 19 งวดผิด 2 งวดนะครับ นี่งวดที่แล้วนะครับ ได้ 5 6 7 นะครับ 6 6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะครับ งวดใหม่นี้ครับ ได้ 0 1 2 นะครับ มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ บางทีก็มา 2 ตัวนะครับ สูตรวิ่งนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ผมก็ จะทำการคัดนะครับ คัด 24 ชุด 25 ชุด เอาให้เหลือน้อยนะครับ แล้วก็ จะว่าจะมีชุดพิเศษนะครับ ชุดพิเศษล่าง สักชุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะว่าจะลองทำนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกัน คัดจากเลข24ชุด25ชุดนะครับ ให้มันเหลือน้อยนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ